การใช้เงินเพื่อสร้างภาพลักษณ์มักเป็นจุดเริ่มต้นของวงจรล่มจมทางการเงิน ในปี 1971 มี2นักจิตวิทยานามว่าฟิลิป บริกแมนและโดนัลด์ ที แคมเบลนำเสนอพฤติกรรมที่เรียกว่า Hedonic Treadmill หรือลู่วิ่งสุขนิยม ใช้ชี้พฤติกรรมว่าไม่ว่าคุณจะได้ของใหม่ หรือหรูหราแค่ไหน ระดับความสุขของคุณก็จะกลับสู่จุดเดิมภายในเวลาไม่นาน และจะต้องออกวิ่งเต้นแสวงหาสิ่งเร้าใหม่ๆ ไม่รู้จบ เมื่อความสุขจางลง สมองจะเรียกร้องโดพามีนรอบใหม่ โดยของที่ใหญ่ขึ้น แพงขึ้น และหรูหราขึ้น นำไปสู่พฤติกรรมอัปเกรดโชว์ชีวิตแบบไม่รู้จบ และสุดท้ายคือการใช้เงินเกินกำลัง เมื่อไม่มีเงินพอใช้ ก็จะพัฒนาต่อไปสู่การกู้หนี้ยืมสิน ในที่สุดก็จะดำดิ่งสู่วงจรอุบาททางการเงินส่วนบุคคล ที่จะส่งผลกระทบทั้งตนเอง และต่อผู้ที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับคนคนนั้น เกิดอะไรขึ้นในสมองของคนที่ยอมตกอยู่ในวังวนหนี้สินล้นพ้นตัว เพื่ออวดชีวิตที่ไม่มีอยู่จริง รายการสมองการเงินกับช่อง Rethink จะเล่าให้ฟังครับ อันที่จริง คนบางคนอาจไม่ได้เสพติดของแบรนด์เนมโดยตรง แต่เสพติดตัวโดพามีนที่หลั่งออกมาเมื่อได้รับการยอมรับจากผู้อื่น งานวิจัยจาก Harvard พบว่าการได้รับไลค์ในโซเชียลมีเดียกระตุ้นศูนย์รางวัลในสมองเช่นเดียวกับเวลาที่เราได้รับเงินหรือได้กินของอร่อย สมองของคนบางคนมองยอดไลค์เหมือนรางวัลทางสังคม และจะหลั่งโดพามีนออกมาเพื่อจูงใจให้เขาทำซ้ำ ยิ่งมีคนชื่นชม ยิ่งรู้สึกดี นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนจึงยอมกู้เงิน ซื้อของแพง แล้วก็โพสต์โชว์ในออนไลน์ ทั้งที่ในชีวิตจริงอาจต้องไปกู้หนี้ยืมสินผู้อื่นมาซื้อของ ความน่ากลัวก็คือ คนบางคนที่ตกอยู่ภายใต้กลไกนี้ อาจไม่รู้ตัว ตกเป็นทาสของสมองตัวเอง และยอมทำทุกอย่างเพื่อความรู้สึกดี ที่กินไม่ได้ แต่ได้เป็นหนี้อย่างแน่นอน คนที่ตกเป็นทาสของกลไกนี้ จึงไม่ได้ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม เพราะว่ามันใส่ของได้ดีขึ้น แต่เพราะมันทำให้ความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าดูมั่นคงขึ้นชั่วคราว ทฤษฎี Symbolic Self-Completion โดย Wickland และ Goldwasser ในปี 1982 อธิบายว่าเมื่อบุคคลรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ เขาจะมองหาสัญลักษณ์ภายนอกมาเติมเต็มชีวิตของเขา และของแบรนด์เนมมักเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ ที่พวกเขาใช้เป็นเกราะที่ป้องกันความรู้สึกขาดแคลน ไม่มั่นคง หรือไม่เท่าเทียมคนอื่น สมองรู้สึกอุ่นใจเมื่อได้ถือของหรู แม้ความจริงข้างในตัวเขาจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง การแสดงออกภายนอกนี้จึงเป็นกลไกหนึ่งในการรักษาอัตลักษณ์ และการต้องการการยอมรับจากผู้อื่น โดยเฉพาะในโลกที่ทุกโพสต์คือเวทีโชว์ตัว การสร้างภาพลักษณ์กลายเป็นกิจกรรมประจำวันของมนุษย์ยุคดิจิทัล ทฤษฎี Social Comparison ของเฟสติงเกอร์ในปี 1954 ที่ชี้ว่ามนุษย์มักเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นโดยธรรมชาติ หากเราเห็นเพื่อนมีรถหรู เที่ยวบ่อย หรือใช้ของแพง สมองจะตีความว่าเรายังด้อยกว่า และเริ่มกระบวนการไล่ตามเพื่อลดช่องว่างตรงนั้น ผลที่ตามมาก็คือ พฤติกรรมการสร้างภาพภายนอกที่อาจแลกมาด้วยความไม่มั่นคงในชีวิต เพราะภาพลักษณ์ที่ดูดีในโลกออนไลน์ บางครั้งมีราคาแพงเกินกว่าที่ฐานะการเงินจริงจะรองรับได้ และที่น่าห่วงยิ่งกว่าก็คือ กลไกทางจิตที่เรียกว่า escalation of commitment ซึ่งทำให้บางคนยังทุ่มต่อทั้งที่รู้ว่ากำลังพลาด เพื่อไม่ให้เสียหน้า หรือรักษาภาพลักษณ์ที่ปั้นมาด้วยหนี้ การเดินเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทำให้เขาดูรวยขึ้น แต่มักจบด้วยความพังพินาศทางการเงิน การที่จะหยุดวงจรเป็นหนี้เพื่ออวดรวยนั้น หนึ่งในสิ่งสำคัญอันดับต้นๆคือสติ เพราะตราบใดที่บุคคลยังไม่รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง เขาจะหยุดตัวเองไม่ได้ ดังนั้นสติจึงสำคัญ เขาจะต้องคิดให้ได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่มันคือหนทางสู่หายนะทางการเงิน อย่าให้ภาพลักษณ์ที่อยากให้คนอื่นเห็นทำลายชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง การอยากดูดีไม่ผิด แต่ถ้าต้องแลกกับความเครียดหนี้สินและความกลัวทุกครั้งที่มีคนมาทวงเงินใน inbox แบบนั้นก็ไม่คุ้มกันเลย ถ้าพลาดไปแล้วก็ยอมรับความจริง และจงเริ่มต้นจากการตั้งคำถามกับตัวเองก่อนจะรูดบัตรหรือกดโอนว่าเราซื้อเพราะคุณประโยชน์ใช้สอยของสินค้าจริงๆ หรือแค่อยากให้คนอื่นเห็น แค่หยุดคิดสักนิดก็อาจช่วยเปลี่ยนอนาคตของบุคคลได้ คุณค่าของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับของหรูหราที่เรามี แต่อยู่ที่ประโยชน์ที่เราทำให้แก่สังคม เปลี่ยนจากประดับตัวด้วยของหรูหรา ไปสู่การพัฒนาทักษะ ความรู้ ความสามารถ แล้วออกไปสร้างคุณค่าจากทักษะเหล่านั้น ให้เกิดประโยชน์ ยิ่งเราทำประโยชน์มาก เงินและการยอมรับจะยิ่งมากตามไปด้วย ผลลัพธ์แบบนี้ให้ความมั่นคงและยั่งยืนกว่า